สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า เช้านี้พามาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดแนวกินเช้าคือเก่าจ้าพี่น้อง ได้ปลาทูใหญ่มาจ้า เป็นปลาทูสดเด้อจ้าพี่น้อง สั่งเขาเจ้ามา บ่แม่นปลาทูนึ่งจ้า มื้อนี้รัฐสิพามาต้มส้มจ้าพี่น้อง ต้มส้มใส่บักกอกจ้า ลางคนคือสิว่าหน้านี้คือสิมีบักกอกเนาะจ้า บักกอกเป็นบักกอกแช่แข็งเด้อจ้าพี่น้อง แช่ช่องฟรีซไว้จ้า พอดีแม่ลาวเก็บมาแต่สวน แล้วก็ฟรีซไว้ให้น้องสาวจ้า คุณปริฉัตร ลาวสิมาเดือน 9 เดือน 10 ก็เลยเฮ็ดไว้ให้ลาวจ้า สิมีบักกอกเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้รัฐเอามาละลายน้ำแล้ว แล้วก็มีหอมแดง มีบักพริกสด ตะไคร้ ต้นหอม ข่าจ้า ที่สำคัญขาดบ่ได้ มื้อนี้พาเฮ็ดง่ายๆจ้าพี่น้อง ซดน้ำแซ่บๆจ้า พร้อมแล้วก็นำปลาทูไปล้างก่อนจ้าพี่น้อง ก่อนที่สินำปลาทูไปล้างจ้า เราต้องมาแผ่ขี้ออกก่อนเด้อจ้าพี่น้องนะ ขี้ปลาทูหลายคัก เขาเจ้าไปเฮ็ดปลาร้าหรือปลาแดกเด้อจ้าพี่น้อง ขี้ปลาทู แล้วก็ตำใส่ส้มตำ เอามาตำใส่ตำบักหุ่งแซ่บๆ ปลาแดกขี้ปลาทู มันสิมีรสชาติหอม มีไข่พร้อมจ้า นี่ล่ะจ้าขี้ ถ้าเราบ่แผ่เอาขี้ออกมันสิขมเด้อจ้า ปลาทูสด เอาแต่ขี้เขาออกอย่างเดียวจ้า นำตะไคร้มาทุบจ้า หอมแดง ตามด้วยบักพริกจ้า ข่าก็นำมาฝานจ้าพี่น้อง ตอนบางๆ เราสิได้กินนำพร้อม ป่นในบ้านจ้ะ มันบ่ค่อยอ่อนปานใด ปลาที่เฮาแผ่แล้วจ้าพี่น้อง นำมาล้างเกลือก่อนเด้อจ้า มันค่อยสิบ่คาว ค่อยสิกินแซ่บ ล้างปลาเรียบร้อยก็สินำไปต้มจ้าพี่น้อง แมงวันกำลังมา ฉีดน้ำล้างเข้าไปในท้องนำเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อขี้เขาหลงเหลือจ้า เครื่องพร้อมทุกอย่างก็มาตั้งน้ำจ้าพี่น้อง ตามด้วยรสดีจ้า พอดีคนอร์รัดเบิดเด้อจ้า ได้ใส่รสดีแทน ใส่น้ำตั้งไฟจ้าพี่น้อง เว้าผิด ตามด้วยเกลือจ้า จักหน่อย ตะไคร้ ข่า แซ่บๆ เด้อจ้าพี่น้อง ต้มส้มปลาทูสด เฮ็ดฉู่ฉี่ก็แซ่บจ้า หอมแดง เพราะว่าฉู่ฉี่เมนูอาหารไทยละเฮ็ดบ่เป็น พริก พริกทุบ บักกอก บักกอกก่อนเฮาใส่เฮาก็บีบ ฉีกเปลือกมันออกก่อนจ้ะพี่น้อง ให้เขาแตก ปรุงรสเพิ่มด้วยชูรสจ้า ตามด้วยน้ำปลา รอน้ำเดือดจ้าบัดนี้ น้ำเดือดแล้วจ้าพี่น้อง ใส่ปลาทูจ้า ต้มส้มบักกอกนี่มันสิหอมเด้อจ้าพี่น้อง หอมน้ำบักกอก ซดน้ำนี่แซ่บ หอม ปลาทูสุกก็ซิมรสจ้า แซ่บคักจ้าพี่น้อง หอมบักกอกจ้า มื้อนี้ลมดีคัก สุดท้ายก็ใส่ต้นหอมจ้า ปิดไฟจ้า เรียบร้อยพร้อมกินจ้า นี่แหละจ้า ต้มส้มปลาทูสดใส่บักกอกจ้าพี่น้อง น้ำสิแหล่ๆ แหน่จักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าน้ำบักกอกมันสิแหล่จ้า แต่ว่ารสชาตินี่บอกเลยว่าแซ่บคัก พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งถ้ามีบักกอก น้ำมันสิหอมบักกอกจ้า ผู้ใดบ่มีปลาทูสดก็เป็นปลาทูนึ่งก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าแนะนำให้เอาขี้ออกก่อนจ้า ไผคิดบ่ออกว่าเช้านี้สิกินข้าวกับหยัง หรือว่าแลงนี้สิกินข้าวกับหยัง ก็เข้ามาเบิ่งช่องรัฐได้เด้อจ้าพี่น้อง มีเมนูวิธีทำให้เลือกหลายเมนูคักจ้า อาหารไทย อาหารอีสาน ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมเด้อจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมก็สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ จ้า ถูกหวยรางวัลที่ 1 กันสุคนจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้าพี่น้อง สิไปกินข้าวแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า มักก็ฝากกดซับ กดไลค์ กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า